สวัสดีครับ พุทธราหูดำเนินรายการ MSN Channel ช่วงศิลปะประเพณีวัฒนธรรมพระเครื่องสื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกวันนี้พาไปศึกษาเรียนรู้ประวัติเหรียญพระคณาจารย์ที่ได้รับการยอมรับจากภาคประชาชนทั่วไปในช่วงกึ่งพุทธกาลเหรียญหลวงพ่อเคนถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชัยยะเตเชชัยยะเมตตาชัยยะเตเชชัยยะเมตตาชัยยะเตเชชัยยะเมตตาหลวงปู่เคนสุขวัฒโนเจ้าตำรับเครื่องรางโภคทรัพย์เมตตามหานิยมใส่ดักทรัพย์สาริกากาหลงพระสิทธิภวันตุเมสัพพสิทธิภวันตุเตสำหรับเหรียญหลวงปู่เคนรุ่นนี้ตามตำนานประวัติเล่าขานต่อกันมาว่าสร้างฉลองอายุ108 ปีในปีพ.ศ. 2510 โดยการออกแบบเหรียญได้สวยงามเล็กกระทัดรัดทั้งด้านหน้าด้านหลังมีความคมชัดมีความงดงามขนาดเหรียญกำลังเหมาะกำลังพอดีด้านหน้ารูปครึ่งองค์หลวงพ่อเคนจารึกคำว่าหลวงพ่อเคนและหากได้พิจารณาในมุมมองอื่นๆไปด้านข้างเหรียญจะสังเกตว่าขอบข้างเหรียญมีเรื่องราวให้สืบค้นถึงกรรมวิธีการสร้างเหรียญแต่เมื่อพลิกเหรียญกลับมาชมด้านหน้าอีกครั้งเราจะสังเกตว่าเหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เช่นเส้นขีดบางๆจากสังคติมาคางหรือข้างแก้มส่วนอักษรหอหีบรอริงจะมีเส้นขีดบางๆลงมาที่ขอบเหรียญเมื่อพลิกไปชมเอกลักษณ์ด้านหลังเหรียญจะสังเกตเห็นว่าระหว่างอักษรปอปาขึ้นไปบอใบไม้มีเส้นขีดและหากใช้กล้องส่องขยายจะมองเห็นมีเส้นวิ่งไปตามขอบเหรียญตลอดเหรียญด้านหลังตลอดแนวด้านหลังเหรียญบันทึกอักขระคาถาชัยยะเตเชชัยยะเมตตาถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีอายุ108 ปีพ.ศ.
2510 และเมื่อมองมาอักขระด้านบนระหว่างคำว่าเช จะมีเส้นขีดบางๆ ส่วนระหว่างคำว่ายะมาเมตตา มีเส้นขีดถึงกัน สำหรับเหรียญที่รับชมอยู่นี้สภาพธรรมชาติพื้นผิวเหรียญและภาพรวม ถือว่ายังสวยงดงาม เหรียญหลวงพ่อเคนรุ่นนี้เป็นเหรียญปีรึก เป็นเหรียญที่ท่านหลวงพ่อเคน พระอริยเจ้า พระคณาจารย์ เมตตาปลุกเสกฝากไว้เป็นสมบัติโลก ผัดกันเชยชม ไสยะไสยะ ชัยยะเตเช ชัยยะเมตตา สัพพสิทธิภวันตุเม สัพพสิทธิภวันตุเต ได้ศึกษาเรียนรู้จากเหรียญหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรีพอสมควร วันนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ พุทธราหูดำเนินรายการรายงานเรื่องเหรียญพระคณาจารย์พระอริยเจ้า หลวงปู่เคนถ้ำเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรี MSN Channel MSN Media Social News สื่อสังคมข่าว เรียนรู้สังคมโลก สวัสดีครับ